อะ
เล่นไงอะ
<laughs>
มึงเป็นอะไร
ไงอะ
เดี๋ยวใครเป็นตัวอะไร
โหลโหลโหล
<coughs> กูสีดำ
ไอ้ตี้เสียงคีย์บอร์ดแม่งเข้ามาอีกไอ้เหี้ยกู
บังคับ
<laughs> เหลือจะเชื่อ
บังคับยังไงบังคับยังไงบังคับยังไง
WASD
แม่งควบคุมยากที่ไผ กดชิปวิ่งใช่ไหม
เจีย
แล้วหยิบของอะกดอะไรคลิกขวา
อีกซ้ายนี่ไง อุ้ย ขอโทษ
ใช่แล้ว กูลุกไงเนี่ยกูลุกไงเนี่ย
<laughs> มึงไอเลิฟเลยเหรอ ร้องดิ
1 2 3กดไงอ่ะก็ไอ้ต้าไอ้ก้องมึงทำยังไงอ่ะ
ทำเหรอ
ร้องดิมึงร้องสิ
ไอ้ต้ามันยกมึงเหรอ
เย็นนินจาตายของกูอะ
อ้าว
<laughs> ชาโดนเอาตูดดิ <laughs> มึงได้ยินเสียงมันทรมานตัว เฮ้ยไม่มันอุ้มคนยังไง ไอ้ก้องมันกดอุ้มยังไงอ๋อ
บอกให้มึงเงียบ บอกให้มึงเงียบเหี้ย บอกให้เงียบไปเหี้ย
กูเดี๋ยวตู้กันแล้วนึง
กูนินจาตายแล้ว
เดี๋ยวมึงต้องหล่นวะกด Q อ่ะตี้กด Q อ่ะ เออ
ไอ้ลองโดดนะ เอากูใส่เอากูใส่ เออเอากูไปขาย โอเคประโยชน์กูมีแค่นี้ละ
ไอ้ต้าไปไหนแล้วอ่ะ
หาของบ้างดิ
ตายแล้ว
ไอ้คิดมันเดินไปอะ
โทษที เฮ้ย
ตูอยู่ไหนวะ
เฮ้ยใครตะโกนวะ
ใครพูด หาของอ่ะ
เออหาของก่อน นินจาอยู่ไหนวะ
จ้าอยู่ด้วยโปรดบอก
โอ้เจอละ
โอ้
ซื้อยาชูกำลังแบบวิ่งไวเพิ่ม stamina
ไม่ได้หยิบมาสองอันทำไมเนี่ย
เพิ่มพละกำลัง
อ๋อนี่คือค่าตัง
อ๋อ
คนละสีคนละสี
อ๋อค่าตังค่าตังอ๋อนะ กูต้องซื้อปืนป่ะวะ
มันมี ปืนเอาไว้ยิงบอสอะ
อ่ะ เอ้า
อันนี้แพ็คฮิวเลือดเราไม่เต็มด้วย
เอ้า
เอ้าเหลือพันแล้วใครไปซื้ออะไรอ่ะ
นินจาโดนประตูหนีบเหรอ
นี่จ้า
ตายไหม
มึงอย่ามากินอะไรตอนนี้ดิกูหิวไอ้ห่ามึงมากินโชว์กูอีกอ่ะ
กล้องอัดตูดกูเลยกล้อง
ฮะ อะไรนะ แม่
เฮ้ยกล้องตัวเหี้ยอะไรข้างหลังอะเฮ้ย ไม่กูไม่ได้ตกใจมึงกูตกใจข้างหลังกูเครียดแตกหมดแล้ว
อ่ะ
เออ
เจ๊เขายังชั่ว
เฮ้ยอีกสามเอง
ว้า มันจะตาย เช่นอ้าว
นินจา
เฮ้ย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 
อะไรตัว
ไอ้เหี้ย
อะไรตัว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 อะไร
ตัวอะไรไม่รู้
มึงจะกรีดแล้วก็วิ่งมา เดี๋ยวบอกเพื่อนด้วยดิ
ตัวอะไรไม่รู้อ่ะนี่
ดิผายมันมี
โอ้
มันเห็นเราปะ
เฮล
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
โอ้ย
กองวะ เฮ้ยนั่นไงกล้อง
เฮ้ยไอ้ตี้คุณ
เอารถเข็นมา
เอา
เอ้าไอ้ต้า
มึงอะตี้ไอ้เหี้ย
กูเหี้ยเลยกูเดินของกู
เฮ็ดกู
นี่ทางนี้เอ้ยมึงมาช่วยกูยกเจกันมันมีเจกันใหญ่มากอยู่ตรงนี้
เฮ็ดกูไอ้เหี้ยไอ้นินจาโดนฆ่าตายมั้งไปเอาศพนินจาก่อน
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
ว้า
โอ้
โอ้ยกูโดนกูโดน กูโดนกูโดนกูโดนอ้า
จะขับเหี้ยเนี่ย
ตามไปต่อนะ
ไอ้เหี้ย
แล้วแจกกันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ทุกตัวมีลูกตาหมดไอ้เหี้ยยกเว้นพ่อตาปืนโต พ่อตาปืนโตไม่มีลูกตา
ไม่อันนี้ห้ามมองหน้ามันอะแต่ถ้ามองขาก็ ไอ้ตี้กูเห็นนะ
มัน เป็นอะไรวะไอ้ตีเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เสี
มีเหี้ยสัก
ยงเหมือนไอ้เนี่ยกังฟูแพนด้าเลย
ไอ้เหี้ย
เหี้ย มีเหี้ยสักพักเดินได้เหี้ยก่อนจะตะโกน
เอาเลย
เฮ้ยเวียง
ไอ้โหเหี้ย
คนที่อ่ะ
ไอ้เวียงเข้าไปทางซ้ายนะ
เอ้ยเฮ้ยไอ้เป็ดไอ้เป็ดไอ้เป็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตายหมด เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเอากูมาเจอเหี้ยเลยเนี่ย เฮ้ย
ไอ้ดินจาน้อง
เดี๋ยว ต้องรีบกลับต้องรีบกลับมานับเวลาถอยหลังแล้ว
เนี่ย
กลับทางไหนกลับทางไหนอะ
เนี่ยที่ยานนี่แหละ สัตว์มัวแต่เล่นกันเนี่ยตายหาหมดตายหาหมด
อ๋อ
ไหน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 
อู้อู้อู้
ขี้
อู้อู้
ช่วยกันยกนะช่วยกันยกนะ
อู้อู้อู้
เฮ้ยบีบก่อนบีบก่อนบีบก่อนฮัลโหล ไปทางไหนไปทางไหนบีบก่อนบีบก่อน
อะไร
มานี่ไงมาใส่รถไง
ไปทางไหน
ไอ้เหี้ยขยับ
ไม่เราเอาไปวาง
ไม่เรามันแตกมึงวางของดีๆก่อน
ขี้
เอามันไปวางตรงฐานเลยเอาไปวางตรง
เฮ้ย
นี่เออ
ฐานเลย เฮ้ยแต่ถ้าเดินทางนี้มันจะติดตรงนี้มันจะติดอันนี้
มา นี่ไงก็ไปทางนู้นไงแล้วก็เข้าตรงกลาง
เราไปฝั่งนู้นเราฝั่งเขาไปฝั่งนู้น มันพร้อมนะ
เฮ้ยเข็นรถมาทางนี้ดิ
พร้อมนะ
เออ
ไม่เอาใส่รถวะ
ไม่เดี๋ยวเขาเอาไปใส่ทีเดียว
เดี๋ยว เอารถมาทางนี้เอารถมาทางนี้
คือเดี๋ยวมันแตก
ก็เอาใส่รถแล้วก็เข็นไปนู่นแล้วก็ค่อยเอาลงไง
เอารถมาทางหนึ่งที
เดี๋ยวมันแตก
ไอ้ที่เลิกเถียงกันไอ้สัตว์
<laughs> นั่นไอ้นี่ไปก็ได้อะ
อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
ไป เอาไปวางจุดเกิดใช่ไหม
หนึ่ง
สองเออวางจุดเกิดเลย
ไปทางขวานะ ทางขวานะทางขวานะ
ขวาขวาขวา ค่อยๆไปค่อยๆไป
ขวาแล้วเข้ากลางนะ
ตาเข้ากลางไปดิตาเข้ากลางดิ
ไอ้ควายตา
เฮ้ยต้องมีคนนำต้องมีคนนำ
อ่ะไปเลยไปเลยอ่ะไปเลย
ไป ตรงยาวตรงยาวตรงยาว
ไม่น่าเชื่อว่าสี่คนนี้จะมาถือขี้กัน
เฮ้ยเดี๋ยวชนเดี๋ยวชน
ไอ้ตา
ไอ้ต้าปล่อยทำไมตอนนี้เข้าไปด้วย
ไม่อันนี้เก็บไว้รอบสอง
ไอ้กล้องไม่
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเอาเข้าไปเลยเอาเข้าไปเลย
เก็บไว้รอบสอง
เอา
ตาย ไอ้เหี้ย
นี่มันจะเป็นถุงเงินให้เรา
เอาเก็บไปใส่รถเข็นใส่รถเข็น
เอ อรถเข็นมา ไปกูเข็นรถให้กูเข็นรถให้
นั่นเฮ้ยแอร์มีแอร์ด้วย
ทางไหนอะ
โอ้ ไอ้เชี่ยตัวอะไรอะ
<laughs> ไอ้ต้า ไอ้ต้าถอยมา
ถอยมาถอยมา
กูโดนดึงกูโดนดึง
ถอยมา
ถอยไม่ได้เหรอ
มึงอะดึงกูมึง
กดมอบกดมอบกดนอน
เออไอ้ต้ามันถอยได้ฮะ นั่นไงนั่นไงอ๋ออยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งกดเปิดกดเปิด เอ้ยชุบพวกมัน
เอาไปดิเอาไปเลย
ไป เข้าไปแล้ว โอ้โหรวยว่ะรอบนี้รวยว่ะ รวยจัด
จนแล้วเลยจนละจนละ
แล้วทำไงต่อเราต้องกลับไปที่รถใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีตัวถอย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 
ไอ้
ดูหน้าแม่งหนีอ่ะ
อย่าไปมองหน้ามัน กูโดนกูโดน ใครตาม ไรกล้องอ่ะ มึงแบ่งกันเลยว่าใครจะเอาเร็วใครจะเอาแข็งแรง
เฮ้ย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 กูขอโทษ
เอ้า กล้องมาทำอะไรอ่ะ ไอ้กล้องทำอะไรอ่ะ
อะไรวะ ต้องกดระเบิดแน่เลย
กู ไปกดระเบิดกูคิดว่ามันจะเอาเข้ากระเป๋าโอเค อุ้ยโอ้โหไอสัตว์เอ้ยวางก่อนแรงไม่พอ เอ้ยเฮ้ยอุ้ย มึงอะ
Why didn't they wait my self-destruct sequence cancelled?
แล้วผีมันไม่ไปอ่ะใครอ่ะใคร อะไรวะเนี่ย
โอ้โหกว่าจะขึ้นเครื่อง
เอาค่อยลงเอาค่อยลงเอาค่อยลง
อีกนิดนึง เอ ไป
ของแพงของแพงของแพงถอยถอยถอย
มีใครได้ยิงไหมมีใครได้ยิงไหมนะ
โอ้
ฮะ
เอ้า เฮ้ยมีใครได้ยินกูไหมอันนี้มีใครได้ยินกูไหม
ได้ยิน อะไรวะเนี่ย The fuck
ไอ้ตรงนั้นเต็มยังอ่ะ
เหลืออีก2,000อ่ะ
ไม่หมายถึงว่าไอ้ทางที่มึงไปตอนนี้เต็มยัง
เฮ้ยตีนี่ได้ละหามาอีกชิ้นหนึ่งหามาอีกชิ้นหนึ่งใครทำตุ๊กตาหล่นเนี้ย
เดี๋ยวกูไป
เอ้า ครบยังครบแล้วป้าชุบต้าก่อน เฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง ไม่ครบอ่ะ อีกชิ้นหนึ่ง ตีเจอปะฮัลโหล ไม่เจอแหละ <laughs> ตายตอนถือกีตาร์แล้ว กูช็อตกูจะเดินไปหาตีอ่ะไอ้เหี้ยแล้วกูเห็นสัตว์ประหลาดเดินมากูตีคงตายแล้วแหละ <laughs> เฮ้ย โอ้นึกว่าจะตายอีกไอ้เหี้ย
ป่วยแล้วเลือดกูเหลือหนึ่งเฮียเอาอะไรมาสะกิดกูเนี่ย
มาแล้วครับผม
เฮ้ยระวังอย่าไปชนอย่าไปชนเขา
รถเข็น
เฮ้ยตาย
ไอ้ตาโดนไอ้ตาโดนไอ้ตา
ตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
ต้าเหี้ยที่ไม่ขายต้า
กูไม่ได้ตั้งใจ
ฮะโอเค
ใช่อยู่ตรงนั้นอะ
หุยรวยอ่ะ
ตา
ไฮต้า
ไอ้เหี้ย
เพื่อนตาเพื่อนเลิฟ
ไป ช่วยนี่ไปช่วยนินจาด่วนเลยเหี้ยแม่งโดนไปเหี้ยลุมล้อมนู้นนะ
เอ้า
แม่งกลับไม่ได้อะแม่งหมอบอยู่อะมึงระวังนะเว้ยไอ้เหี้ยตัวเบลเลอร์เลยกระต่ายยักษ์ยักษ์อะ
ไหน ไม่เป็นไรโอ้โหยี่เลื่อนเหลือคนละหนึ่ง
นินจา
ไอ้ก็มึงโอนเลื่อนมาให้กู 10ได้ไหม
นินจา นินจา
โล
เรามาช่วยแล้ว
เอ้ยถอยถอยถอย
Self-destruct sequence cancelled.
อ้าวเฮ้ยมึงอยู่นี่เหรอ โอ้ย
เห็นใช่ไหมพี่ก้อง
เห็น
เต็มเลยใช่ไหม
เออ บึ้มบ้อมอ่ะไอ้ต้าบอกว่าให้พี่รีบวิ่งมาช่วยเอง
เฮ้ยถอยมึงถอย
กล้องหดกล้องหด
เฮ้ย
ตีหดตัว
กูหมดแล้ว
กด Q กด Q
กดแล้ว เฮ้ยขายก็ได้มึงกูหน่อย
กดคิวดิ
กด Q กด Q กด Q
เอากดแล้ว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  อุ้มอุ้มอุ้มเออ
กูโดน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 กู
โอ้ย
เฮ้ยตาโดนตี
โดน
กำลังไปกำลังไป
มึงวิ่งเลยมึงต้องวิ่ง ไอ้ตีโดน
เฮ้ยกูโดน
ไอ้ตีกด Q กด Q กด Q วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเอ้ยกูโดนกูรอดแล้วกูรอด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 
ถอยถอย
ถอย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 
แม่งวุ่นวะ
อ๋อ
ฉลาดหน่อยเออ
ไม่ได้
มันไม่ใช่ชั้นนี้นี่มันไม่ใช่ชั้นนี้นี่
อีกชั้นนึงอีกชั้นนึง
นู่นอีกชั้นเออ
มันหยิบไปได้มันหยิบไปได้เลยเออปล่อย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 กูปล่อยกู
เอา มึงก็ลุกดิ เออปล่อยแล้ว
เออเออเอาไปเอาไป
เออ
ไม่เพิ่ง
รับรับรับต่อรับต่อรับต่อ
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
เออ
ไอ้เหี้ยข้างหลังข้างหลังมันมาแล้วอยู่ฝั่งตรงข้ามมึงอะอยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่ฝั่งตรงข้าม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วกูล่ะ
อยู่นั่นละมึง
ไม่เป็นไรผมอยู่เป็นเพื่อนผมอยู่เป็นเพื่อน พี่ก้องขอให้โชคดีนะ
เนี่ยมันมีลูกตาตัว
ไอ้เหี้ยมันตี
อย่ามองมัน ไม่รู้อ่ะ
ขึ้นมาวะ โอ้
ตาช่วยยกหน่อยดิ
อะไรของมึงเนี่ยติ๊
มึงช่วยยกเลยดิ
ถอยถอยถอย ไอ้เหี้ย กุย
อ๋อมันต้องหันให้ตรงด้วยเหรอ
เข็น ดีๆไม่เป็นหรือไงวะไอ้ห่า
ไม่เกิดเหรอ
ตาลอยก้อนดิ
มึงไปช่วยนินจาด่วนเลย
ไป
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้ยมันอยู่บนอยู่บนไอ้หลัวเรา
มึงโหแค่ก้มหน้าเราก็รอดแล้วนี่โกงเกมได้เลยเนี่ย
มันก็คงได้
ไอ้นิจาลอยกล้องไอ้นิจารอดแล้วไอ้กล้องอยู่ไหน
ไม่รู้มันก็คงได้ยินเสียงเราคุยกัน
มันแตกแล้วเหรอ
มีคนอยู่ที่คลังแน่เลยเมื่อกี้ตัวเลขมันเพิ่ม
นี่ไงไอ้กล้องแตก
รู้ได้ไงวะ
กดแท็บดิมันเห็นจุดแดงไหม
ตัวเหี้ยวะ
อย่ามองอย่ามองก้มหน้าไว้ก้มหน้าไว้รอดก้ม
พี่ก้องขึ้นมาพี่ก้องขึ้นมาเร็วใครสักคนหนึ่งขอคนสักคนหนึ่งคู่นอนคู่
ฮะ
เอ้ย
นอน
เอ๊ะ
มึงเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยมึงเกมไวเร็วๆ
นี่นี่นี่
ตรงนี้เกลียดเล่นแล้ว
ตุ๊กตาตุ๊กตา
เออหรือว่าเล่นค่อยเล่นพรุ่งนี้ดีวะ
ใครโดนแล้ววะ
เขาเล่นพรุ่งนี้ อุ้ยเหี้ยลงพื้น ทางนี้น้องทางนี้
อ่ะ มึงหาวิธีฆ่ามันเดี๋ยวกูปะ
ทางไหนวะเนี่ยเฮียกูก็เดินมั่วเลย
ถามอะ